สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ พี่น้องเคยทำเรื่องน่าอาย ทำผิด ทำพลาดใหญ่หลวงไหมครับ เมื่อนั้นเราจะรู้สึกโดดเดี่ยว เคว้งคว้าง และในเวลานั้นนะครับ เราก็ต้องการใครสักคนที่จะมาอยู่เป็นเพื่อน คอยปลอบใจ พวกเราเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นไหมครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ข้าพระองค์เขลาและไม่รู้เรื่อง ข้าพระองค์ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลัง พระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ ในเวลาที่เราทำผิด ทำพลาด ทำเรื่องน่าอาย ต่อผู้คนและก็ต่อพระเจ้า ในเวลาแบบนั้นนะครับ อย่างที่ตอนต้นผมได้พูดไว้ ก็คืออยากจะมีใครสักคนที่อยู่ด้วย พี่น้องครับ พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นกับเรานะครับ แม้ว่าเราจะทำผิดบาปต่อพระองค์ แต่ด้วยความเมตตาของพระเจ้า พระองค์ทรงให้อภัยเราเสมอผ่านความรักของพระเยซู ที่แสดงออกมาเป็นการเชื่อฟัง ด้วยการยอมตายบนไม้กางเขน พี่น้องครับ พระเจ้าพระบิดาจึงทรงให้อภัยเราทุกครั้ง และโดยความเมตตาของพระเจ้าพระบิดา พระองค์ไม่มีทางปล่อยให้เราโดดเดี่ยวนะครับ เพราะพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์มาสถิตอยู่กับเรา ในวันที่เราอายแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าจะทรงส่งเสียงเตือน และประทานกำลังใจให้เราว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เราแยกขาดจากความรักของพระเยซูได้ พี่น้องครับ และในความรักนั้นหากเราเชื่อวางใจในพระเยซู เราจะได้รับการอภัยแน่ๆนะครับ จากพระธรรมปัญญาจารย์ได้บอกว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ดังนั้นนะครับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ก็เคยเกิดขึ้นกับผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์คนอื่นๆมาก่อนแล้วนะครับ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม ไม่มีการทดลองใดๆ เกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์ไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ ข่าวดีที่สุดนะครับ พระเจ้าจะประทานทางออก และกำลังที่เราจะผ่านเวลาที่ยากลำบากนั้นได้เสมอ จากสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม หากเราเลือกที่จะเชื่อฟังในคำปรึกษาที่พระเจ้ามอบให้ผ่านพระวจนะ ไม่เพียงแต่เราจะได้รับการอภัยนะครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะประทานเกียรติให้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่กับเราในทุกช่วงเวลา นั่นทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความห่วงใย ความเมตตาและความกรุณาของพระองค์ยังมีมาใหม่ในชีวิตของเราเสมอ ในวันที่เราทำผิดพลาดกับพระองค์ หรือทำผิดพลาดกับผู้คนที่อยู่รอบตัวข้าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ด้วย และขอพระเจ้าเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หลงจนหนีออกไป แต่เราจะยิ่งกลับเข้ามาอยู่ในพระคุณของพระองค์ จะจับมือพระองค์ไว้ให้มั่น ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเห็นความรักและพระคุณของพระเจ้าที่ไม่เคยพลากไปจากเรา และณที่นั้น พระองค์ทรงยกโทษให้เราเสมอ จากความรักและสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำเพื่อเรา ขอพระเจ้าเมตตาด้วย และขอเมตตาที่พระองค์จะสำแดงพระองค์เองผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเรา และในทุกครั้งที่เราอ่อนแอ และอายจนอยากจะหนีไปจากพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระองค์ ที่จะส่งเสียง และก็เตือนเราว่าไม่มีอะไรแยกขาดเราจากความรักของพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะประทานใจเชื่อฟังและการวางใจในพระองค์ ที่เราไม่เพียงแต่จะรับการอภัย แต่สุดท้ายเราจะได้เกียรติที่มาจากพระเจ้า เพื่อพระเจ้าจะรับเกียรติจากชีวิตของเราเสมอ พระองค์เจ้าข้าขอเมตตาเรา เราขอบพระคุณพระองค์ และทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ